ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับคลิปนี้มี สาวน้อยมาเปิดราคาครับ อ่าเพิ่นได้สาวน้อยมาใหม่ครับ อ้อๆเลยครับ สาวน้อยอายุ
สี่เดือนกว่าครับ
สี่เดือนกว่าครับจะห้าเดือนครับ
สาวช็อกโกแลต
อ่าเป็นลูกสาวช็อกโกแลตครับ นี่ครับเด้งแดงหน้าหนาจนๆเลยครับ งามครับแม่นี่ อนาคตแม่บอกแม่พันธุ์ในการเลยครับ เดี๋ยวเอาใบเอาหลอดให้เบิ่งก่อนเด้อครับ เอาใบเอาหลอดให้เบิ่งซะก่อน เดี๋ยวค่อยมาถามรายละเอียดราคาเบอร์โทรงัวครับบัดนี้ เอามาเบิ่ง นี่ครับ งัวผสมวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาครับออกวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนครับ ครับกำหนดขอด ตอนนี้ก็ได้สี่เดือน สี่เดือนกว่าสี่เดือนจะห้าเดือนแล้วครับสี่เดือน นี่ครับหลอดครับ เอามาถาม ราคารายละเอียดครับ อ่าตัวนี้หมอติมเพิ่นเปิดไว้หลายปานใดเนาะ
สองหมื่นหาครับผมต่อรองได้
เพิ่นเปิดไว้สองหมื่นห้าพันบาทครับ
ครับผม
ต่อรองราคาได้เนาะ
แม่นครับผมต่อรองได้ครับ
ต่อรองราคาได้ อ่าเอาเบอร์โทรให้พี่น้องเนี่ย
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
ห้าสามสอง
ห้าสามสอง
เจ็ดแปดสามสองครับ
เจ็ดแปดสามสองครับพี่น้อง เบอร์โทรเพิ่นเด้อครับ โทรเขามาต่อรองราคาครับ เพิ่นได้ครับ
คุยได้ครับต่อรองได้ครับผม
หรือว่าพิกัดหน้าคอกเพิ่นกะอยู่บ้านโนนสูง ตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญครับ เขามาส้มตัวจริง ต่อรองราคากับเพิ่นอยู่หน้าคอกได้เลยครับ อยู่ไกลอยู่ไกลก็โทรเขามาหาเพิ่นก่อนครับ บางเทื่อเพิ่นก็ไปตลาดครับบ่ทันได้มา ก็จังโทรมานัดกัน หรือว่าจะ ให้เพิ่นส่งส่ง ส่งได้ครับ
ส่งได้ครับผม
ส่งได้ บ่มาเบิ่งกับเบิ่งในคลิปนี้ก็ตรงปกแน่นอนครับ ส่งได้ ตามระยะทางครับจังคุยกันเอาอยู่หลังไมค์เด้อครับ ราคา
ประกันตำหนิให้เบิดครับผม
ตำหนิบ่มีเนาะ
บ่มีครับผม
ขาถกขาถอนสวงสุดหางดงหางดอกเพิ่นรับประกันตำหนิให้ครับ นมติงกับบ่มีดอกเนาะ
บ่มีครับผม
นมติงกับบ่มีครับ หัวโล้นบ่เลื่อน
บ่ครับผมยังบ่ทันเฮ็ดเขาครับ
บ่ได้เฮ็ดเขาเนาะ
ยังครับยังยังยัง
เป็นสาวน้อยครับพี่น้องสีแดงนี่สุดยอดเลย ตรงตามในคลิปเลยครับ
ไข่งามเลี้ยงโตดีครับ
ตรงปกครับ
นมซี
นุ่มสีเครื่องดำ
เครื่องดำงาม
แข้งขาก็ใหญ่ดีครับสีแดงเชียงครึ่งตะหนอกใหญ่ พัฒนาง่ายๆครับรุ่นนี้ ไปเลี้ยงอีกจักปีกว่าๆก็ได้ผสมแล้วครับนี่ครับ
ผสมแล้วครับ
แข้งขา สุดยอดเลยครับแข้งขาใหญ่ แข้งขาใหญ่ แล้วก็ ต้นโตก็ ยาวลึกดีครับ งามครับตัวนี้ เบิ่งข้างหน้า
ถูกๆครับผม
ย่นย่นครับ
เอาไปเฮ็ดแม่บอกจับต้องได้
สองหมื่น
ห้าพันบาทครับ
ห้าพันบาทต่อรองราคาได้ครับ ต่อรองราคาได้ อาจูงจักหน่อยนะมาติมเอาไทยให้พี่น้องคนเบิ่งเนี่ย เบิ่งไทยครับ
ถ่ายงามครับผมถ่ายกระดกดี
เบิ่งครับไทยครับ ถ่ายใหญ่ เงาหางใหญ่ดีครับ สุดยอดเลยครับเงาหาง
ถ่ายงาม
ถ่ายงาม
งาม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 ครับงามดี
บ่มีตำหนิครับผู้ใดสนใจก็ โทรเข้ามา ต่อรองราคากับเพิ่นเอาเด้อครับพี่น้อง ราคาก็ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ครับผม
มันอยากถอยจักหน่อย
ตรงสี่ร้อยกิโลครับ
ส่งฟรีร้อยโลครับพี่น้องส่งฟรี
หัวหัวพึ่งใส่เมาได้สองมือ
ว่าเขาก็ใส่เมาได้สองมือครับ
งานครับในมือที่สอง
มันก็บ่ทันได้เรื่องเนาะ
เป็นเสือกคนไหนครับ
บ่ทันได้เปลี่ยนทั้งน้อยๆอยู่ครับ อนาคตดีครับแม่นี่ ราคาก็จับต้องได้หรือว่าอยากได้ไป จด เอฟ ที เอฟ ก็
ได้ครับ
ได้คือกันครับเพราะว่างัวก็ น่าพัฒนาครับงัวน้อยแม่นี่ พัฒนาง่ายผมว่า
ย่นหน้าดีครับ
ได้สุอย่างครับตัวนี้ชีดื้อก็ธรรมดาครับใส่ได้อยู่ครับไปพัฒนาเอา เหลี่ยมตัวเหลี่ยมหยังก็ก็งาม สีนี่ก็แดงดี อยากเข้าคอกครับมันอยู่ผู้เดียว ไปหาเอื้อย เอา ผู้ใดสนใจก็ ต่อรองราคาเอาเด้อครับเอาเบอร์โทรแหน่มาดิม
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
ห้าสามสอง
ห้าสามสอง
เจ็ดแปดสามสองครับ
เจ็ดแปดสามสองครับพี่น้องเบอร์โทรครับโทรมาต่อรองราคาเอาครับ มันจะเข่าคอกครับ
หูดีอยู่ครับ
แดงครับตรงปกแน่นอนครับ ถ่ายก็สูงเท่าไรก็ได้
ร้อยยี่สิบครับผม
ถ่ายสูงร้อยยี่สิบครับลืม เริ่มสอบถามครับถ่ายสูงร้อยยี่สิบ นี่ครับเอาไปมักกะโทรต่อรองเอา เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นน้ำครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ต่อรองได้ส่งฟรี ร้อยกิโลครับนี่ครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม